ช่วงนี้เป็นช่วงที่เกี่ยวพันกับเรื่องของการสัมผัสอวกาศนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ที่เห็นอยู่ขณะนี้เนี่ยนะฮะเรามีการคิดประดิษฐ์ประดอยกันขึ้นมาหลากหลายจากมหกรรมวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูลูกหลานนะกำลังเล่น ของเล่นดังกล่าวตรงนี้นะครับท่าทางจะสนุกมาก ช่วงนี้เป็นบทเรียนของพงษ์นรินทร์แล้วครับ คนต่อไปแล้วครับกำลังจะเข้าสู่บทเรียนทางนวัตกรรมทางความคิดความรู้ในเชิงวิทยาศาสตร์ครับ อิสรีครับ เรียบร้อยแล้วครับช่วงนี้นะฮะอิสรีได้ทำภารกิจเรียบร้อยแล้วฮะแล้วก็เชื่อว่าอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือในเชิงวิทยาศาสตร์ตัวนี้เนี่ยนะครับจะทำให้เกิดนวัตกรรมชิ้นงานใหม่ๆให้กับสังคมระดับประเทศและก็สังคมระดับโลกนะครับเท่าที่ผมทราบก็คือเป็นเครื่องเล่นที่อยู่ในยานอวกาศนะปรับสมดุลของความคิดความรู้รวมทั้งบรรยากาศต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศอื่นๆนะฮะในมหกรรมวิทยาศาสตร์แห่งชาติครับ